ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามา bubble นะคะก็เลยจะขออนุญาตนำคำแปลมาฝากทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบค่ะซึ่งคำแปลก็มีหลายเวอร์มากๆเลยนะคะดังนั้นขอเลือกเวอร์ใดเวอร์หนึ่งนะคะอันนี้เป็นแม่แม่แฟนคลับเขาแปลมาแล้วน้องลิซ่ามา bubble ค่ะแฟนคลับก็ถามน้องลิซ่าว่าลิซ่าทำอะไรอยู่คิดถึงนะน้องก็เลือกตอบพี่คนนี้นะคะและน้องก็บอกว่ารอกินข้าวอยู่ค่ะแฟนคลับก็บอกว่าโอ้นี่กินอะไรอยู่น้องลิซ่าก็บอกว่าเบอร์เกอร์ค่ะจากนั้นน้องลิซ่าก็เลือกตอบแฟนคลับที่ถามน้องลิซ่าว่าเด็กน้อยฉันตื่นเต้นกับคอนเสิร์ตมากน้องลิซ่าก็บอกว่าหนูก็เหมือนกันเหมือนกันพวกเรากำลังซ้อมกันอย่างหนักเลยนะอ่า BLACKPINK กำลังซ้อมกันอย่างหนักนะคะจากนั้นค่ะมีแฟนคลับถามว่ารูปใน ไอ จี ล่าสุดนั่นหมูหรือเปล่านะคะที่น้องลิซ่าลง ไอ จี ที่น้องลิซ่าอุ้มเจ้าลีโก้นั่นเองน้องลิซ่าก็ตอบว่าจำผิด ไอ จี ปะคะตอบเป็นภาษาไทยน่ารักมากเลยค่ะจากนั้นน้องลิซ่าก็พิมพ์มาว่าหนูอยากเจอ Blink เร็วๆแล้วอีกไม่นานแล้วนะตื่นเต้นตื่นเต้นฮิฮิจากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็บอกแฟนคลับว่าข้าวมาแล้วเดี๋ยวกินเสร็จจะไปเตรียมนอนนะทุกคนหลับฝันดีแล้วคุยกันใหม่นะแล้วน้องลิซ่าก็พิมพ์มาอีกค่ะว่าหรือว่าจะไม่ไปดีล่ะแล้วก็บอกว่าหนูอยากรู้ว่าทุกคนอยากฟังเพลงอะไรตอนขึ้นโชว์โซโล่อ่ะอันนี้แม่แม่แฟนคลับก็ไปตอบน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะอยากเห็นน้องโชว์อะไรในโซโล่เดี่ยวแล้วน้องลิซ่าก็เลือกตอบแฟนคลับที่บอกกับน้องลิซ่าว่ามันเลือกยากเกินไปแล้วมั้งน้องลิซ่าก็บอกว่านั่นสิหนูก็กำลังคิดหนักเลยค่ะจากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็บอกว่าหนูจะคิดอีกสักหน่อยแล้วก็ต้องไปนอนแล้วนะคราวนี้ไปจริงๆแล้วนะบ๊ายบายก็เป็นอันจบการสนทนานะคะน้องมาทักตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะถึงประมาณสามทุ่มไทยนะคะแม่ๆก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์พิมพ์ตอบกลับน้องลิซ่าได้เยอะๆนะคะเพราะว่าน้องถามว่าอยากเห็นอะไรในโซโล่ของน้องนั่นเองค่ะโอ้ยน้องลิซ่าก็กำลังซ้อมอย่างหนักค่ะทุกคนรอติดตามคอนเสิร์ตของน้องลิซ่านะคะคอนเสิร์ตของ BLACKPINK นะคะแล้วก็โซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าที่โกยาง ห้าถึงหก กรกฎาคมนี้ค่ะแล้วก็จะมีการปล่อยเพลงใหม่ของ BLACKPINK กลางงานคอนเสิร์ตเลยอย่างไรก็หลับฝันดีนะคะต้าวลิสอันนี้ก็เป็นโมเมนต์ bubble ค่ะนำมาฝากค่ะทุกคนเป็นคำแปล